ทุกคนครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาเปิดไฟในห้องและดูอย่างสะอาดสะอาด และกดติดตามด้วย ขอบคุณมากครับ รับชมคลิปได้ ให้วัยรุ่นคลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดยมารุช็อปนะจ๊ะ ร้านเติม Robux ราคาถูกถูกลิงก์ใต้คลิปเลย แฟนเพจแล้วก็เว็บไซต์ และคลิปนี้เนี่ยก็ยังรวยอีกเพราะว่ามีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้า นั่นก็คือราวาบักบริการล่าฟาร์มแบบต่างๆ แถมขายไอดีเกมต่างๆ ด้วย ขายของสักครู่หนึ่งย่าและร้านสุดท้ายแล้วหรือว่าร้านสุดท้ายนั่นก็คือคริสตัลช็อปบริการกดผลต่างๆในแบบ Blox Fruits กด game pass ด้วยนะจ๊ะต่างๆในแบบ Blox Fruits เลย แล้วก็มีนี่เลยนะครับนี่กดเพชรเดลสตาร์ทาวเวอร์ดีเฟนนะครับตรงนี้เลยคริสตัลช็อปบริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะทั้งเพจแล้วก็ Facebook และก็เว็บไซต์เลย เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับพี่อีกครั้งพี่โน้ตนะฮะ ว้าว very good handsome กูหล่อไง วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Firefighter นะฮะหรือว่าเกมที่เกี่ยวกับเกม ดับเพลิงนะครับคุณผู้ชมนะครับมันจะจำลองให้คุณผู้ชมเป็นนักดับเพลิงในเกมนี้ ไปช่วยคนนะครับที่รอดชีวิตอยู่ในตึกที่โดนเพลิงไหม้ซึ่งบอกเลยว่ามันคืองานถนัดของพี่เลยเหรอ <laughs> เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับอีก2 นาทีไป let's go เฮ้ย เอาละเพื่อนๆเราเตรียมพร้อมแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงออกรถไม่รอกูเลยเนี่ยคุณผู้หญิงไปไหนเดี๋ยวคุณจะเดินไปจริงๆหรอ มันอยู่ตั้งนู่นเลยนะ คุณผู้หญิงให้ผมไปส่งมาเลยครับ แต่ว่าแลกกับการที่คุณต้องให้เบอร์ผมนะคุณผู้หญิงโอ้ยไม่เป็นไรค่ะฉันมีผัวแล้วเป็นกิ๊กก็ได้นะไปดีกว่านะครับนี่ตรงนี้จะเป็นการเรียกรถนะฮะนี่เหยียบก่อนหนึ่งทีมาดิรถแน่รถกูอยู่ไหนเนี่ยทำไมรถไม่มาวะเนี่ยช่างแม่งนะครับอันนี้คือจะเป็นขวานนะครับที่กูซื้อไว้ในราคา100 บาทในเกมนี้นะครับกูเคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็นี่จะเป็นเจ้า อุปกรณ์เสริมนะครับในการช่วยชีวิตคนนะฮะนี่เป็นการยิงเพื่อไต่สลิงนะครับกูยิงทางนู้นติดทางนี้ ฝักทึบนี่นะครับจะเป็นการดึงเพื่อจะไปตึกที่สูงขึ้นโดยที่คุณผู้ชมไม่ต้องปีนบันไดนะครับโอเคตอนนี้นี่จบเกมแล้วนะครับผู้รอดชีวิตเนี่ยสามารถช่วยได้ทั้งหมด5คนนะโอเค ถือว่าเจ้าหน้าที่ในตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ที่ very good มากๆนะครับดูจากคนนี้ก็รู้แล้วว่า handsome มากๆว่าแต่คุณผู้หญิงเราเรื่องของเราแหละ เรื่องของเราแหละที่ผมขอเบอร์คุณเนี่ยคุณผู้หญิงอย่าไปยุ่งกับฉันโอเคตอนนี้เนี่ยเขาให้เลือก map นะครับว่าเราจะไปช่วยคนที่ไหนนะครับมี hospital โรงพยาบาลคุกนะครับแล้วก็มีป่าโอเคกูไม่ได้เลือกเลยแม่งแล้ว map ที่เราได้คือป่านะครับเพิ่มเถอะโอ้โห อะไรเนี่ยแม่งแล้วคือป่าแม่งโอ้โหกูอยากจะบ้าตายรายวันเดี๋ยวกูขับรถเองผมไม่ต้องยุ่งผู้ไหนไม่ต้องยุ่งเราขับเองเอาเฮ้ยกูขับดิเอา กูขับ เรียบร้อย กูได้ขับรถ <laughs> อยากขับมาดิช่างมึงเถอะไม่ขับก็เรื่องของมึงกูไปละเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ขับไม่ไปก็เรื่องของมึงโอเคนะครับเดี๋ยวเราโชว์ฝีมือการขับรถให้กับลูกทีมได้ดูนะครับว่ากูขับดีแค่ไหนนะครับโอ้ยเฮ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 ้ยติดแล้วเนี่ย ลูกทีมเชื่อใจได้เลย ฉันเนี่ยทำงานเรื่องการขับรถมามากกว่า10 ปีชีพถึงแล้วลูกทีมโอเคทุกคนลงรถได้นะโอเคไปเริ่มจากการที่เราจะต้องใช้เจ้าถังดับเพลิงนะครับในการดับไฟก่อนเนี่ยเป็นไง ดับให้หมดนะครับเรียบร้อยดับแล้วอันนี้ โหพ่นยากจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมเห็นว่ามันจะมีเจ้าแก๊สตรงนี้นะครับมันจะบอกว่าเรานั้นใช้แก๊สไปเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่าน้ำไปเท่าไหร่เมื่อเราแก๊สหมดนะครับเราต้องทำการมาเดินมาตรงนี้แล้วมันก็จะเติมเชื้อเพลิงให้เรานะครับตกลงมันคือแก๊สหรือเชื้อเพลิงคุณผู้หญิงกำลังต้องการความช่วยเหลือนะครับคุณผู้ชม เนี่ยเราช่วยนะครับเราช่วย <laughs> เขาให้มาช่วยคนมึงดูตี้กูเนี่ยพากันตัดไม้ว่าแต่มีพลเรือน7 คนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือเราต้องรีบช่วยเหลือพวกเขาเดี๋ยวนี้โอเคเราเจอแล้ว1 คน มาเลยมาเลยมาเลยเพื่อนโอเคเราตอนนี้เราให้เขาติดตามเรามาแล้ว1 คนนะครับซึ่งถ้าเรา ทำให้เขาโดนไฟเขาก็จะตายนะครับแบบนี้โดนเนี่ยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขาจะร้อนมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเขาโดนไฟมากๆเนี่ยเขาก็จะตายไปเลยกูจะต้องถือถังดับให้เขา <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็จะเสียแต้มได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คุณผู้ชมจะต้องช่วยเขารอดชีวิตแบบครบ32นะครับนี่ ไง เจอผู้รอดชีวิตอีก1 คนแล้วคุณผู้หญิงไม่อย่าตัดหน้าผมไม่อย่า no no ห้ามตัดหน้ากู ห้ามตัดหน้ากูดับไฟเร็วๆเรียบร้อย ฮ่ากูคือผู้ช่วยชีวิตทุกคนมาเลยมาเลยมาเลยอย่าลืมที่จะไปรายงานหัวหน้าให้ผมด้วยนะผมจะได้เลื่อนขั้นเป็นพลตำรวจเอกเดี๋ยวกูไม่ได้เป็นตำรวจกูเป็นนักดับเพลิงพาไฟมาเลยทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค เรียบร้อยขอบคุณมากนะเพื่อนที่ช่วยกันน่ะใช่คุณจะต้องจำฉันมานะเรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ยต้องพาเขาออกจากเขตตรงนี้นะครับเพื่อไปที่ปลอดภัยกว่าเดิมไปออกมาเนี่ยออกมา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 เลย ออกมาออกมา ฮึบ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เนี่ย save ไปแล้ว2 คนเหลืออีก4 คนนะครับคุณผู้ชมไปโอเคเจอแล้วนะครับตอนนี้คุณผู้หญิงเจอไปแล้ว1 คนเยี่ยม very good ไม่โอ้ ร้อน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 โอ้ กูมองผิดเอานี่ลงน้ำนะครับนี่ฟิสิกส์สู่สมจริงนะครับลงน้ำก็ไม่ช่วยคุณดับไฟได้ในเกมนี้คุณผู้ชมต้องฉีดเจ้าแอลกอฮอล์99ลงตัวเองถึงจะดับไฟได้ เหลืออีก4 คนเจอพลเรือนแล้วอีก1 คนตอนนี้เหลืออีก3 คนนะครับที่เราจะต้องทำการเร่งด่วนนะครับเพื่อทำการหาพวกเขาพวกเขาจะกำลังลำบากอยู่นะครับก็ช่างแม่งเหอะกูเอาแค่นี้พอละมาเร็วมาเร็วพวกมาเร็วมาเร็ว ฉันลำบากมากเลยกับการที่ต้องหนีไฟอยู่ทุกวันนะ แล้วฉันก็เป็นด็อกเตอร์ด้วยถ้าฉันตายไปแล้วก็ทุกคนจะไม่มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขึ้นเพราะฉันคือ ด็อกเตอร์โอเคเพื่อนฉันรู้แล้วว่านายคือด็อกเตอร์แต่ว่าช่วยหุบปากก่อนนิดนึงเพราะว่าเรากำลังเร่งมือกันอยู่ออกมาออกมาออกมาจึ๊บเรียบร้อยออกมาแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีก2คนเท่านั้นเยี่ยมต้องไปดูจากมุมสูงไปแล้วนะครับนี่ใช้เจ้าสลิงนะครับคุณผู้ชมดูกูจะวิ่งแบบเอลซาเลสโอ้โหโอ้โหร้อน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 ปีนต้นไม้ก็ได้วะแป๊บนึง เหลืออีก1คนนะครับไม่รู้มันไปหายหัวอยู่ไหนวะเนี่ยเอาเป็นว่าให้คนอื่นช่วยไปแล้วกันนะครับเราลองตัดต้นไม้ใหญ่ที่ดูเพราะว่า มันจะเป็นจุดที่ทำให้ไฟไหม้ได้เร็วขึ้นนะครับพวกไม้เนี่ยต้องตัดมันนะครับมันจะทำให้ ไฟดับได้เร็วขึ้นกูมั่วนะอย่าทำตามกูโอ้ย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 ชิบหายแล้วแก๊สหมด พลเรือนทุกคนได้เข้าสู่จุดที่ปลอดภัยแล้ว